ได้เข้าทเนียบงไงครับอันนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องป็นจำนวนเป็นจำนวตั้นแล้วเราก็ได้แต่ว่าประสบการณ์ในการทํางานผมผมรบกวนเชิญนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเป้าที่ทำงารหรือเข้าทำงานในการทำงานเพราะว่าเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องเป็นความที่ที่สลับส่วนตัวถ้าก็มีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้้าทำงานสักทรั้งถาเพื่อไทยกันไปพ่อแม่ก็เกี่ยวเรื่องหลังอะไรที่ช่วยได้ก็คุยๆไปไปตามภาษานะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มาเกี่ยวๆๆๆขอ้ขอแม่โบงการอะไรต้องสิมเพราะว่าเรื่องน,น,น,นี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าใหญ่กว่าเรื่องสองครอบตัวเป็นเรื่องชาติในฐานะที่เป็นคุณพ่อและในฐานะที่เราผ่านอ่าำ มีแบบว่าผู้กับลูกที่จะก้าวเข้าสู่การเมือกเต็มเต็มในฐานะแคนดิเดตได้ไหมบ้างครับไม่ไม่ได้พูดครับเพราะว่าถ uh ือว่าพ่อไม่ได้ต่อสู้มาสามวิถีทางเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อลูกจะเข้ามาตรงนี้เขาจะาทำงานเพื่อชาติไา้อย่างก็ต้องปล่อยให้เขาเลือกกับที่ต่อความฝันก็ร่วมกับคณะที่มา เรน่องในกรโนขับเคลื่อนไปเป็นเรืเ่องของการผลิตสื่อเพราะว่ากันไปคือคือไม,ไ,มไ,มไม่ไม่ไม่ต้องบอกอะไรเพราะว่าคิดว่าทุกคนก็รู้ว่าการผตสื้อจะเป็นยังไงนะบพอโตโตขนาดน,นั้นแล้วเราคิดว่าเราต้องปล่อยให้ให้เป็นอิสระอาจจะเป็นผู้นําเป็นอะไรเพราะว่ากันไปเราควรจะไม่เข้าไปเทียบข้อง ตอนนี้วิกฤตประเทศมีหลายด้านเลยฮะคิด<า>ว่าคุณเชนจะผ่านไปได้ไมหมฮะถ้าาได้ไปอยู่ในตำแหน่งนายกก็ต้องดูก่นว่าจะเป็นหรือเปล่าอันนี้ก็ตอนนี้ทั้งทักษ์ทาง้ทางตัวแล้วกะนะ็คณะผู้บริหารทั้งหลายก็้หลายทักนะตัรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องผู้สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือทันที่แต่ว่าม,มั่นใจว่าพรรคกทรายเนี่ยก็มีนโยบายที่ จับต้องได้ประชาชนเคยเคยได้สัมผัสนะครับผมผมคิดสวนตัวนะว่านโยบายของรัฐบาลไทยเนี่ยก็ก้าวหน้ากว่าเดิมแล้วก็จะไดกระทที่ประชาชนชื่นหวนได้ก็น่าจะทําให้การเลือกตั้งเนี่ยเพื่อเป็นเป็นหน่งพัฒนาตนนี้ของประชาชนก็ให้กำลังใจกันตรงนั้นเพื่อช่วยกระจายความคิด นโยบายของพรรคให้ประชาชนได้รับทราบแราวก็เพื่อนโยกับพี่น้องประชาชนจะสนับสนุนแล้วก็เลือกนะเพราะว่ารข้ารเมืองก็มีหลายพรรคเราไม่จะไปพูดจะไปพูดตรงในพรรคเดินแล้วก็ก็ไม่ทําแต่ว่าเราบั่จใจว่าพรรคพรรคเพื่อไทยซึ่งผมก็ไม่จะเป็นผู้บริหารหรือเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเพื่อไทยนะเป็นสมาชิกที่เรียกว่าให้กับบรรจซสุ่มเทรกลับน้องจะให้เต็มที่เพราะนั้นก็แก็ ก็อยากให้อยากให้เราได้นะเป็นกลับมาเป็นพักสบายเพื่อดูแลประชาชนต่อตตไปอ่นะแต่ว่าได้หรือไม่ได้ก็ต้องเคารพในการองเสียงของประชาชนถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหมคะถ้าสมชายเพราะว่า<ช>คืออย่างแคนดิเดตคนนี้เนี่ยก็ถือเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองของแล้วก็ของพรรคเพื่อไทยด้วยแล้วก็เกมการเมืองในครั้งนี้เนี่ยมันก็สู้กันดุเดือดมากเลยพรรคเพื่อไทย แต่ว่าความมาาน่าใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้ร้อยโอกาสร้อยความรู้ความสามารถนะก็ต้องให้เขาสแสดงอย่างเต็ที่เพื่อให้รอ็านาแต่จะเป็นคนหน้านใหม่แต่สามารถถ้าหากว่าได้รับการสนับสนุนก็สามารถทุกอย่างนำพาพักนำพาประเทศชาติไปเมืองได้นะก็ต้องเจ้าตัวก็ต้องไปพิสูจน์แล้วก็สแสดงให้เห็นนะเพื่อหให้ได้รับการสนับสนุน โอเคครับผมก็ไม่ได้กินอะไรเยอะแต่ก็ดูแล้วก็เป็นไปงด้